หลายครั้งอ่ะ
เอา <laughs> ไม่เอาไม่รู้ร้องเพลงอะไร
เร็ว
พี่โต้งบอกยังไม่ได้ตั้งสาย
เร็ว
แป๊บนึงหาคน พ่อมึงตาย
<laughs> โทรศัพท์
เอ้ยพ่อแม่เดียวกูไม่ว่า
เร็ว
จะไม่รู้ทำอะไรเจอนั้นเดี๋ยว
เพลงอะไรเขาไม่ใช่
เฮ้ยไอเขาไอเขา
เขา
ไอเขา
ไม่ใช่ <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวมาให้
อะ
เพลงเฮียอะไรแล้ว
เดี๋ยวพักก่อน
มึงอย่าให้เขาดูเดี๋ยวเขาเห็นเราเศร้า
แหละเขามึงพูดเขาก็รู้แหละ
เอามาเลย เร็วเร็ว กูจะไปอาบน้ำ
เออจึงอ่ะ
มึงเอาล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 ง
จังไร
อย่าโชว์จมูก
จะไม่รู้ทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจจำ
จะไม่รู้
ผมไม่เห็น
กูเห็นเนี่ย กูไม่เคยร้องเพลงเลย
จะไม่รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป แม้ผ่าน กูร้องไม่เป็นไอ้เหี้ยเพลงเนี้ย
ถึงไหนนะในใจอ่ะ
อืม สมหน้า ใครให้มึงแหวนนะ
เพราะคน
ไม่
แหละเขารู้กันหมดอ่ะ
อ่ะสามสี่
อะ
เอาเร็ว
เอาแบบเพลงแบบเพลง
ทุกๆครั้งที่มองในตาเอาเพลงเพอร์เจอร์
เพลงนี้เนี่ย
อะไร
ไม่รู้ต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้
เอาจริงว่ากูร้องไม่เป็น
มากมายขนาดไหนเธอจึงได้กอดกอดรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้อู้ จะไม่รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับฉัน มันทำให้ความในใจฉันลายพอได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวดวงฟ้าต้องเสียใจละไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอยากเจอ และฉันคือคนโชคดีได้อ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนสวยงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอ ได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม
จุดแรกเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะ มึงก็ร้องไอ้เหี้ย
นะนะต่อ เธอมีหลักล้านทะเลเม็ดอะเอ้ยไม่ใช่ทะเลใช่ป่ะ อะไรวะ
เนี่ยอยากไปอย่างเงี้ยอยากไป
เธอมีหลากหลายเป็นสายทะเลอยู่บน ร่างกาย
มึง2 นาทีแล้วเดี๋ยวอัพนานแล้วเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวอัพคลิปนานใช่ไหม
เมื่อมอง ตาของ เธอได้ลุงเรือพาเดิน อะ
โอ้ชิบหายเรื่องของมึงกูไปแล้ว